สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับก็ไม่อะไรมากนะครับก็ นี่ครับ เหลืออีกเป็นดงเลยครับ ยังไม่เสร็จครับ ก็อีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งจะเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวมา ตัดหญ้าก่อน ได้เท่าไหร่ก็ เอานะครับ โอเคครับใกล้จะมืดนะครับ ตรงนี้หญ้ามันรกนะครับก็ ทางช้าหน่อยนะครับรกมากๆนะครับ ทางโน้นมันไม่ค่อยรก ทางนี้มันรกมากครับ มันมีแต่ หญ้าต้นใหญ่ๆเลยครับ ต้นใหญ่มาก ก็ ไม่รู้อีกกี่วันนะครับจะเสร็จ ยุงเยอะละ ต่อไปยุง ยุงไม่มีที่อยู่ก็นู่นนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปอยู่ที่บ้านนี่แหละ ยุง โอเค ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วครับ มา ตัดหญ้านะครับ กะว่าจะ ตัดหญ้าไอ้พวก นี้นะครับไอ้พวกอะไรนะ ต้นผักขมนะครับให้ ให้มัน คือว่าผมจะ กำจัดนะครับต้นผักขมเพราะว่ามันขึ้น เยอะมาก ไม่ว่าแต่ต้นผักขมนะครับผมจะกำจัดหมด นะครับเพราะว่ามัน รกมากๆไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนสวนนี้ตั้งแต่สมัยยายนะครับ สมัยยายจะไม่รกขนาดนี้นะครับ คุณยายอยู่ ทำได้แกทำได้ สวนจะไม่รกขนาดนี้ เพราะว่าแก จะมีจะมาขุดกระสะกระชายนะครับ นี่กระชายก็มีครับ นี่คือใบกระชาย คุณยายเขาจะมาขุดกระชายทุก ฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับกระชายเมื่อก่อนมีเต็มสวนครับกระชาย นี่ผม ก็อยากเอาไว้นะครับพวกกระชายพวกอะไร ไม่อยากให้มันนั่นเพราะว่า ช่วงราคาดีมันก็ราคาดีนะครับกระชาย ก็ โอเค ก็ไม่รู้กี่วันนะครับจะเสร็จ ก็อาจจะ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมทำงาน ทำไม่ใช่ทำอย่างเดียวนะครับผมต้องทำคลิป ไปเที่ยวบ้างคลิปทำ หาปลาโดยใช้กับดักบ้างแล้วก็ อ่า ก็นั่นนะครับมันหลายอย่าง พูดไม่หมดนะครับเดี๋ยวก็แม่ไปใช้ไปโน่นไปนี่ก็ต้องไปนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะครับช่วงนี้ ก็ทำคลิปแบบ อยู่บ้านๆไปก่อนนะครับ คลิปเที่ยวก็มี มีนะครับมีตลอดนะครับคลิปคลิปกินคลิปเที่ยว เดี๋ยวอีกวันสองวันก็จะไป พาไปเที่ยวเขื่อนนะครับไม่ใช่เขื่อนนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ปากห้วยขอนแก่นนะครับโอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ยุงเยอะครับ อยู่มืดมากไม่ได้ โอเคไปแล้วครับ